ถ้าคุณเป็นแฟนรถคลาสสิกและกำลังมองหารถที่มีประวัติอันยาวนาน 1967 Datsun Bluebird 510 เป็นหนึ่งในตำนานที่ยังคงได้รับความนิยมมาจนถึงทุกวันนี้ นี่คือรถที่เปลี่ยนภาพลักษณ์ของแบรนด์ดัตสันให้กลายเป็นหนึ่งในผู้ผลิตรถยนต์ที่น่าจับตามองจากประเทศญี่ปุ่น Datsun Bluebird 510 เปิดตัวครั้งแรกในปีค.ศ. 1967 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ตลาดรถยนต์ทั่วโลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว รถรุ่นนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากการออกแบบของรถยุโรป โดยเฉพาะอย่างยิ่ง BMW ทำให้รูปลักษณ์ของ Bluebird 510 ดูมีความหรูหราและสปอร์ตมากกว่ารุ่นก่อนหน้า เครื่องยนต์ของ Datsun Bluebird 510 มีให้เลือกหลายขนาดแต่รุ่นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือเครื่องยนต์ขนาด 1.6 ลิตร SOHC 4 สูบให้กำลังประมาณ 96 แรงม้า ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ยอดเยี่ยมสำหรับรถซีดานขนาดเล็กในยุคนั้น ระบบเกียร์มีทั้งแบบธรรมดา 4 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 3 สปีด ในช่วงเวลานั้นเกียร์ธรรมดายังคงเป็นที่นิยมมากกว่าสำหรับนักขับที่ต้องการควบคุมรถได้เต็มที่ Bluebird 510 ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถบ้านทั่วไป แต่ยังมีความสามารถในการแข่งขันอีกด้วย รถรุ่นนี้ได้รับการยอมรับในวงการมอเตอร์สปอร์ตและสามารถคว้าชัยชนะในการแข่งขันหลายรายการ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งแรลลี่ระดับนานาชาติ หรือการแข่งรถทางเรียบในสนามแข่ง ด้วยโครงสร้างตัวถังแบบโมโนโกและระบบกันสะเทือนแบบอิสระทั้ง 4 ล้อ ทำให้ Bluebird 510 มีสมรรถนะที่โดดเด่นเหนือคู่แข่งในยุคนั้น ในประเทศไทย Datsun Bluebird 510 กลายเป็นรถที่ได้รับความนิยมอย่างมาก โดยเฉพาะในกลุ่มคนรักรถคลาสสิก แม้ว่าปัจจุบันจะหายากขึ้นแต่ก็ยังมีคนที่หลงใหลและตามมาหามันมาบูรณะให้กลับมาสภาพเดิมอยู่เสมอ ราคาของ Bluebird 510 ในตลาดรถมือสองนั้นขึ้นอยู่กับสภาพของตัวรถหากเป็นรถที่สภาพสมบูรณ์และยังมีอะไหล่เดิมครบ ราคาสามารถพุ่งสูงขึ้นไปได้มากกว่ารถทั่วไปในยุคเดียวกัน ดีไซน์ของ Bluebird 510 นั้นมีความเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยเสน่ห์ที่ทำให้คนรักรถหลายคนตกหลุมรักทันทีที่ได้เห็น ด้านหน้าของตัวรถมีไฟหน้าทรงกลมคู่ พร้อมกระจังหน้าที่ดูคลาสสิกและแข็งแกร่ง ด้านข้างมีเส้นสายที่ดูสะอาดตาและลงตัว ด้านท้ายของรถมีไฟท้ายทรงสี่เหลี่ยมที่เป็นเอกลักษณ์ ช่วยเสริมภาพลักษณ์ของรถให้ดูโดดเด่นมากขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Datsun Bluebird 510 ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายและใช้งานง่าย แผงหน้าปัดมีมาตรวัดที่ชัดเจนเบาะนั่งให้ความรู้สึกนุ่มสบายแม้จะเป็นรถในยุค 60s วัสดุที่ใช้ภายในห้องโดยสารมีความทนทาน และสามารถอยู่ได้นานหากได้รับการดูแลอย่างดี Datsun Bluebird 510 ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถเก่าธรรมดา แต่มันเป็นรถที่มีเรื่องราวมีประวัติศาสตร์และเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมรถยนต์ที่ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบัน คนที่ครอบครองรถรุ่นนี้ต่างรู้สึกภาคภูมิใจและรักในความเป็นเอกลักษณ์ของมัน การได้ขับ Bluebird 510 ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเดินทางจากจุด A ไปจุด B แต่เป็นการสัมผัสประสบการณ์ของยุคทองของรถยนต์ญี่ปุ่น ทุกวันนี้รถคันนี้ยังคงเป็นที่ต้องการของนักสะสมทั่วโลก การที่ Datsun Bluebird 510 ยังคงอยู่ในสภาพดีนั้นเป็นเครื่องยืนยันถึงคุณภาพขององค์การออกแบบและการผลิตของดัตสันในอดีตแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่เสน่ห์ของรถรุ่นนี้ก็ไม่เคยจางหายไปเลย หากคุณเป็นคนที่รักรถคลาสสิกและกำลังมองหารถที่มีทั้งสไตล์ สมรรถนะและประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ Datsun Bluebird 510 คือรถที่คุณไม่ควรมองข้ามนี่ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จของอุตสาหกรรมยานยนต์ญี่ปุ่นในยุค 60s และ 70s ที่ยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรักรถทั่วโลกจนถึงทุกวันนี้